ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณแฟนเพลงสุขุมสุขคนค่ะ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ มาถึงจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ พ่อแม่แฟนเพลงก็ยังไม่ห่างหายไปไหนนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ก่อนนะคะ เร็วๆนี้ก็จะมีผลงานเพลงใหม่นะคะ มา ออกให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะแล้วก็ รอรับชมรับฟังได้นะคะช่วงนี้ขออนุญาตจัดเป็นเพลงมวลๆสนุกสนุกให้กันละกันเด้อค่ะเอามีผู้ใดสิก่อนน้ำกันบ่เนาะนี่เนาะอากระแสเข้ามาสิค่ะ ขอบพระคุณค่ะ หลายๆค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะอาขอแค่รู้ข่าวค่ะพิเศษสุดเลยค่ะสุขุสุขค่ะ